ร่วมบริจาคได้นะคะ
ครับตอนนี้เรากำลัง เอ่ออยู่ที่ วัดชลอนะครับ บางกรวยนนทบุรี ครับ เดี๋ยวเราจะลอง มาดู ว่าที่วัดชลอมีอะไรบ้างนะครับ วัดชลอครับนี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มีจุดไหนบ้างนะครับ นี่ก็เป็นจุดหนึ่งครับนี่ครับ สาธุสาธุ ครับ องค์ท้าวจตุคามรามเทพครับนี่ ครับ งดงามมากครับ ตอนนี้เรา เข้ามาอยู่ที่วัดชลอนะครับ วัดชลอ บางกรวยครับบางกรวยนนทบุรีนะครับ ก็เป็นวัดเก่าแก่ วัดเก่าแก่วัดหนึ่งนะครับ สวยงามมาก มีสถาปัตยกรรมที่ ดูแปลกตากับวัดอื่นๆนะครับ นี่ครับ มีโบสถ์ ที่สร้างอยู่บนเรือ นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ วัดนี้ ตามประวัติคร่าวๆก็ น่าจะสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ แล้วก็ถูก บูรณะถูก สร้างมาเรื่อยๆครับแต่เราจะไม่ลงลงลึกนะครับโทษทีครับ เราไม่ลงลึกในรายละเอียด นะครับ แต่น่าเสียดายนิดนึงว่า ในโบสถ์นะครับกำลัง บูรณะนะครับกำลังบูรณะ ก็เลยไม่มีโอกาสได้เข้าไป สักการะไหว้พระในโบสถ์นะครับ ชมความงามด้านนอกกันแล้วกันนะครับ นี่ครับ หน้าอุโบสถนี่ครับ นี่ก็จะเป็นท้าวเวสนะครับนี่ นะครับ นี่โดยประมาณโดย รอบๆนะครับเดี๋ยว เก็บบรรยากาศรอบๆครับ มีศาลพระพรหมนะครับ อืม เก็บบรรยากาศความงามนะครับ น่าเสียดายนิดนึง นี่ครับท้าวเวสสวยงามมากเลยครับ ท้าวเวสสุวรรณครับ อืม
เห็นนั้นสุดท้ายเทียน
อืม
เดี๋ยวดูเดี๋ยวเทียนดับก่อนไม่บัว
ท้าวเวสครับ
ไม่ได้สามตัวก็สองตัวก็ได้ ใจถึงอ่ะเวอร์
เสียดายมากเลยนะครับ คือกำลังบูรณะนะครับ เลยไม่ได้เข้าไปชมความงามด้านใน นะครับด้านแต่ด้านนอกสวยงามมากครับ นะครับก็มีจุด ที่ทำบุญกันนะครับ แล้วแต่ศรัทธานะครับ ครับ เดี๋ยวเราลองเดินดู รอบๆโอ้นี่ครับ อืม นี่ครับ รอบโบสถ์นะครับ ประมาณนี้ นะ อืม ครับเดี๋ยวเรา ไปชมจุดอื่นกันต่อนะครับ ครับ นะครับ ก็มี จุดที่มาทำบุญกันนะครับ นี่ไหว้พระทำบุญ เดี๋ยวเราเข้าไปใน อุโบสถ วิหาร หลังเก่ากันนะครับ ไปไหว้พระกัน ไปครับ อืมนี่ครับ หน้าหน้าอุโบสถครับ หน้าหน้าอุโบสถก็มีเจดีย์น้อยครับ แดดแรงครับวันนี้ นี่ครับ มีเขตพัทธสีมามีใบพัทธสีมามีใบเสมา ครับ อันนี้ตัวอุโบสถก็จะเป็น ทรงเหมือน เรียกว่าอะไรครับ สร้างแบบ เหมือนเรือครับฐานโบสถ์ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นโบสถ์หลังเก่า เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันนะครับ อืม เขาไปกราบพระกราบพระกันไหว้พระกันนะครับ สาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุ เดี๋ยวทำบุญ ตามกำลังศรัทธานะครับ ครับเดี๋ยวเราไปต่อด้านนอกกันครับ อันนี้น่าจะเป็นอุโบสถหลังเก่านะครับ นี่ครับ ค่อนข้างจะเก่ามากครับ ไปครับไปต่อ กันนะครับ นี่ครับ ก็มีการ ซ่อมแซมนะครับ ซ่อมแซมพระอุโบสถ เสียดายนิดนึง <laughs> ไปครับไปต่อครับ เดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันนะครับ วัดชลอครับวัดชลอ นนทบุรีบางกรวย ครับ ดูบรรยากาศรวมๆกันแล้วกันนะครับ อืม นี่ดูบรรยากาศ ด้านนอกครับ เห็นอุโบสถใหม่อยู่ทางด้านนู้น จริงๆไม่ใหม่นะครับ คร่าวๆน่าจะสร้างมา ประมาณ สี่สิบปีได้แล้วมั้งครับ อุโบสถในเรือคือมีประวัติเรื่องเล่าแล้วแต่เราจะไม่ลงลึกในรายละเอียดตรงนั้นนะครับ อ๋อนี่ครับ ดูจากภาพนี้ ครับ อุโบสถวัดชลอครับ อุโบสถหลังเก่าของวัดชลอตั้งอยู่ที่ตำบลวัดชลอ อำเภอบางกรวยนนทบุรีครับ สร้างขึ้นประมาณพอศสองพันสาม เป็นอาคารขนาดใหญ่ก่ออิฐถือปูน อืม มุกหน้าอุโบสถประกอบด้วยช่อฟ้าใบละกาหางหงส์ หน้าบันตกแต่งด้วยรูปปั้นลาย พันพฤกษาอย่างสวยงามอืม เห็นไหมครับเป็นลักษณะศิลปกรรมสมัยอยุธยาต้นรัตนโกสินทร์ อืม นี่ครับ อืม อืม ก็เก่าครับเป็นวัดเก่าวัดหนึ่งนะครับในย่านนนทบุรี นะครับก็มีการบูรณะกันมาเรื่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อด้านนอกกันครับ มีที่ปล่อยปลา ครับ
พระอุดมสมบูรณ์ เพียงเพราะด้วยอำนาจ
นี่ครับ
วาสนา
ติดอยู่กับคลองนะครับ
ทำให้อายุยืนยาว
อืม
เป็นการสะเดาะเคราะห์
อืม
และธาตุ
อ๋อนี่ครับ
ทำให้อายุมั่นขวัญยืน ไม่มีเหตุเพศภัย
อืมด้านหน้าครับเป็น
ทำให้สัตว์ไม่บาปกรรม
หมูปลาเต็มเลยครับนี่
สิ่งที่เป็นมงคล
บรรยากาศร่มรื่นดีมากเลยครับ
หอยหงส์ ทำให้มีความร่ำเย็นเป็นสุข
เราเดินลงไปดูนิดนึง โอ้
นก ทำให้
นี่ครับ โอ้ด้านฝั่งตรงข้ามก็มีเหมือนวัดนะครับไม่รู้วัดอะไร
ทำให้แคล้วคลาด
โอ้
เคราะห์กรรม
นะครับ
สำหรับผู้ที่
อืม
ระวัง
นี่บรรยากาศ จะเรียกว่าหน้าวัดหรือหลังวัดน่าจะเป็นหลังวัดนะครับติดคลอง นะครับ อืม โอ้ปลาเต็มเลยครับเนี่ย
เก้า
ก็มีชาวบ้านเข้ามาปล่อยปลาทำบุญทำบุญปล่อยปลาครับ ตาม
คนเกิดวันอาทิตย์ให้ปล่อยปลา
ความศรัทธาความเชื่อนะครับ
คนเกิดวันจันทร์ให้ปล่อยนก คนเกิดวันอังคารให้ปล่อยหอยขม คนเกิดวันพุธให้ปล่อยปลาไหล
ครับเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับ
คนเกิดวันพฤหัสบดีให้ปล่อยเต่า คนเกิดวันศุกร์ ให้ปล่อยปลาหมอ คนเกิดวันเสาร์ให้ปล่อยปลาไหล
นี่ครับ ขนมปัง
ค่ะก็ได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าอานิสงส์จากการปล่อยชีวิตสัตว์ได้บุญกุศลมากแค่ไหน หากเรา
เดี๋ยวเราเดินไปดูด้านอื่นต่อครับ
ที่เหลือชีวิตสัตว์ คือใจใจ ผลบุญจะช่วยให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอายุยืนยาวและค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ให้การติดตาม และที่ทำขอบคุณ ขอทุกคน ที่ถึงการปล่อยชีวิต
อืม อ่านี่มีวิหาร วิหารอีกวิหารหนึ่ง อีกจุดจุดจุดหนึ่งเดี๋ยวเราเข้าไป ชมไปกราบพระกันนะครับ อืม ด้านหลังนี่เป็นต้นโพ ครับ อืม อืม นี่ครับพระพุทธชินราชจำลองนะ สาธุสาธุ นี่ครับอยู่ที่วิหาร ด้านนี้ครับ สวยงามมากครับ ครับ พระพุทธชินราชครับ สาธุสาธุสาธุ ครับเดี๋ยวเรา ไป ต่อจุดอื่นกันนะครับ อันนี้มีรอยพระพุทธบาทจำลองอยู่ หน้าพระวิหารนะครับเนี่ย ครับ อืม นี่ครับก็มี จุดที่มาทำบุญครับเนี่ย ครับ
ไม่เอาแล้วใช่ไหมเนี้ย กลัวเผ็ดใช่ไหม
อันนี้ก็จะเป็นพระพรหมนะครับเนี่ย พระพรหม ศาลพระพรหมนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินไปดู ด้านหน้าพระอุโบสถ กันอีกนิดนึงดีกว่านะครับ เสียดายที่เราไม่ได้เข้าชม มาจังหวะพอดีครับ ครับ งดงามมากครับ เป็นเหมือนเรือสุพรรณหงส์เลยครับ ครับ สวยมากเลย อืมนี่ครับ กำลังบูรณะซ่อมแซมใหม่ นะครับ งดงามมากเลยครับ อืม นี่ครับดูมุมนี้ครับ อืมนี่ครับ ด้านหน้าครับ งดงามมากเลยครับ เสียดายที่ กำลัง ซ่อมแซมก็เลยยังไม่ได้เข้าไปด้านในนะครับ นะครับ สวยครับสวยมาก ครับ ครับ สวยงามมากครับ ครับก็จะประมาณนี้ครับวัดชลอนะครับ พอดี อุโบสถยังสร้างไม่เสร็จนะครับ เราขออนุญาต ปิดคลิป วัดชลอ ไว้เท่านี้นะครับ เราไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับ ฝากกดติดตามช่องลุงกับป้าพาถ่ายทำนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ